สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ทำกินเองนะครับ นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ใส่ยอดถั่วลันเตา
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ใส่ยอดถั่วลันเตานะครับ แล้วก็มีแคบหมูกรอบๆเลยนะครับ ก่อนกินแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆ คั่ะ
บ มากินด้วยกันครับ นี่ครับ โอ้โห มาเป็นชามใหญ่ๆเลยนะครับ ของโปรดนะครับ
ทำเองเนาะ
อืม ใช่ครับ ทำกินเองครับ
ซื้อเส้นแล้วก็ซื้อผักที่ร้านไทยใหญ่บ้าน
เพราะว่าเส้นมันไว้ได้เนาะ เอาซื้อมาไว้ แต่มันไว้ได้ไม่นานครับ แล้วก็ว่างๆก็ทำกินครับ อืม เดี๋ยวขออนุญาตคลุกแป๊บหนึ่งครับ ครับ
ใส่งาใส่กระเทียมเจียวหอมๆเลยเนาะ
อืม ใช่ครับ
ยอดถั่วลันเตาก็หวานหวาน
อร่อยมากครับ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่จริงๆเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ไปร้านไทยใหญ่ อยากกินก็ซื้อเส้นผัดไทยมากินก็อร่อยเหมือนกันเนาะ มาทำกิน
เส้นอันนี้จะเหนียวนุ่มเนาะ แต่ว่าเส้นผัดไทยมันก็จะออกมันๆแล้วก็ลื่น
ใช่ครับ อันนี้เขาทำมาจาก ข้าวเหนียวเนาะ
อืม ข้าวสวยก็ทำได้อะ ข้าวเจ้า
<laughs> ที่บ้านเราพี่สาวเขาก็ทำเป็นแต่ว่ามัน
ทำแต่ข้าวเหนียวเหรอ
มันจะมีข้าวหอมนะ ที่ทำเส้นแบบนี้
อืม
โอ้ บางคนเขาแบบปลูกขายเลยนะ ข้าวที่ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยวอะ แพงมาก เพราะว่ามัน มันไม่ได้มีทุกบ้านนะ
ที่บ้านเรา
เพราะว่าเขาไม่ได้หุงกินนะแบบนั้นน่ะ
ไม่ต้อง
ข้าวเขาทำข้าวแบบ เอาทำขนมโดยเฉพาะ
ถ้าไปซื้อกินนี่ เท่านี้นี่คงประมาณ
เป็นร้อยเนาะ
อืม
เพราะว่าเราไปกินสี่สิบบาทนี่ก็ไม่ได้เยอะนะ
ห้าสิบแล้วตอนนี้
เนาะ
ได้สี่สิบ ได้นิดเดียวเอง ยังไม่เท่าครึ่ง ก๋วยเตี๋ยวไทย อะไร สี่สิบ ยอดถั่วลันเตาเขาไม่ใส่ให้นะถ้าไปกินที่ร้านมันแพง โลละร้อย ทำกินเองนี่ใส่ได้ทุกอย่าง
ที่ร้านเขาแบบซอสก็ไม่ได้เข้มข้นแบบนี้เนาะ แบบ แต่นี่เราทำแบบเหมือนบ้านเราจริงๆเหมือนเหมือนที่บ้านไทยใหญ่นู่นครับ เครื่องอะไรก็เนาะเครื่องปรุงอะไรครับ อืมอร่อยจริงครับ
บางคนที่บ้านเราเขาก็ทำขายเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนว่า บางร้านเขาไม่ได้ใส่แบบ หมูสับซอสมะเขือไม่ได้ใส่มะเขือเทศเนาะ จะใส่แต่ซอสพริกนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนิดนึงน้ำนี่ใส่เลย เอาน้ำซุปตักใส่ แค่นั้นอะ เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน เสียงมันสะท้อนหรือเปล่า จริงๆแล้วสีมัน มันไม่ได้ขาวแบบนั้น
เดี๋ยวคืนนี้ฝนต้องตกแน่ๆเลย เพราะร้อนมากครับ
เมื่อเช้ามันตกแล้ว
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ